ครับถ่านที่อัดออกมานะครับ ก็มีความเหนียวนะครับ เดี๋ยวเทสให้ดูที่หล่นมานะครับ ผมจะปานะ ไม่แตกนะครับ เหนียวนะครับ เนี่ย ไม่แตกนะครับ มีความเหนียวทนทานหลังจากแห้งมาก็จะเป็นรูปสวยเลยครับ นะครับ พอเราแห้งแล้วครับ มันจะมีเสียงที่ค่อนข้างก้องกังวานนะครับ ก็คือแสดงว่าถ่านเนี้ยแห้งสนิทแล้วนะครับผม นี่ฮะ ผมจะเคาะให้ดู นี่ครับ อันนี้คือแห้งสนิทครับผม มีเสียงก้องกังวาน ใช้ได้ครับ ไฟแรงแล้วก็เป็นถ่านพรีเมียมนะครับผม ขอบคุณครับ